เช็คปฏิทินเดือนพฤษภาคม 2565 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเงินเข้าบัญชีเท่าไหร่ วันไหน ใครรับสูงสุด ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม
และเช่นเคยค่ะ
2565
ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ
ความคืบหน้าการโอนเงินเข้าบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 โดยกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรรายเก่าจำนวน 14.54 ล้านราย ซึ่งได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง สามารถกดเป็นเงินสดได้หรือไม่ เช็คตามไทม์ไลน์ได้ดังนี้ค่ะ วันที่ 1 พฤษภาวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 ถึง 200 บาท ค่าก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วยค่าโดยสารรถบขส. 500 บาท ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาท ค่าโดยสารรถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขตกทม.และปริมณฑลไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ และไม่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้ วันที่ 15 พฤษภาคม เบี้ยผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ 100 บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 บาทถึง 100,000 บาทต่อปี ได้รับเงินสงเคราะห์ 50 บาทต่อเดือน วันที่ 18 พฤษภาคม สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท เงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาท ส่วนเกินที่ประชาชนจ่ายมาจะได้รับเงินคืนทุกวันที่ 10 ของเดือนเท่านั้น สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ วันที่ 22 พฤษภาคม มีบัตรประจำตัวคนพิการ ได้รับเบี้ยความพิการจำนวน 800 บาท เบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน โอนเข้าบัญชีสวัสดิการแห่งรัฐถึงเดือนกันยายน จากรวมเป็น 1,000 บาท และนี่คือไทม์ไลน์ในการจ่ายเงินของเดือนพฤษภาคม ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มด้วยค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ